Find you. Tell me his name now.
สวัสดีค่ะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ
ได้เพียงแต่ยืนอยู่ไกลๆ ได้เพียงแต่มองจากในเงา เฝ้าดูเรื่องราวผู้คนล้อมรอบตัวเธอ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลย ฉันทำได้เพียงให้ความฝันปลอบใจในค่ำคืน โอ้ แค่เฝ้ามอง แค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป เพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมาสักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ เปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอ อยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอ แล้วก็คงสลายไป ร้องได้ไหมคะ แม้มันจะมีอยู่บางครั้ง ที่เราเผอิญได้ใกล้กัน สายตาจากเธอก็มองข้ามผ่านไปอยู่ทุกที แค่เฝ้ามอง แค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป เพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมาสักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ เปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอ อยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอ แล้วก็คงสลายไป อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำโอ้โหและอยากให้เธอได้ยิน ว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอ อยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ ในคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอ แล้วก็คงอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ เล่นได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอ อยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ ในคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอ แล้วก็คงสลายไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ อยากเจอพี่โป๊ปไหมคะ ขอเสียงดังๆให้พี่โป๊ปหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับ ความรักที่ฉันให้เธอ จะวันไหนก็มีแค่เธอ และเป็นรักจากใจเสมอ ไม่ว่าคนไหนจะพูดยังไง แต่ฉันก็จะมั่นคง และซื่อตรงกับเธอเรื่อยไป ไม่ว่าพรุ่งนี้หรือว่าเมื่อไร ก็จะรักแต่เธอเท่านั้น สิ่งใดพันและหมุนวนเปลี่ยนไป แต่ขอให้เธอได้เข้าใจ จิตใจฉันไม่คิดจะเปลี่ยนไป ขอให้มั่นใจ คนคนนี้ เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป โอ้ ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้าย ฉันสัญญา ความรักของเราสองคน ก็เป็นเรื่องของเราสองคน อย่าไปสนไปฟังเหตุผล ไม่ว่าคนไหนจะพูดยังไง แค่ขอให้เรารักกัน เธอมีฉันอยู่กันเรื่อยไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็จะรักแต่เธอเท่านั้น สิ่งใดพันและหมุนวนเปลี่ยนไป แต่ขอให้เธอได้เข้าใจ จิตใจฉันไม่คิดจะเปลี่ยนไป ขอให้มั่นใจ คนคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้ายฉันสัญญา
เออ ไม่ได้เจอกันนานมาก
คนคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้ายคนคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้าย ฉันสัญญา ฉันสัญญา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโป๊ป
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย
ย วันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอโทษแทนด้วยเพราะว่าโป๊ปนะครับนะเป็นไงขาหายดีหรือยังครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
เริ่มดีแล้วเอางี้ดีกว่าเอามาสำรองไว้ก่อนเออเผื่อน้องเออยืนยืนนานนิดนึงเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค
อ๋อขอบคุณครับ
เผื่อแบบนี้ไงโป๊ปโป๊ปก็จะแบบนี้ใกล้คนดูมากขึ้นกว่าเดิมอีกอ่า
อ่า ฮะ ไม่ใช่นั่งตรงพื้นใช่ไหม
โอเค เฮ้ย <laughs> อย่าพึ่งสิเอางี้ดีกว่าครับทั้งสองคนมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหแต่งชุดแมทกันเชียร์นะครับนะฮะเอาอย่างนี้
นัดกันมาไหม
นัดกันมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้นัดเลย
ไม่ได้นัดนะไม่ได้นัดเลยนะโอ้โหทั้งสองคนเป็นไงครับสวยหล่อไหม เออหน้าตาดีมากเลยข้างบนข้างบนมองเห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นโดดลงมาสิคุณ เออเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
จะได้ชัดๆไงโดดลงมา
เออโดดโดดลงมาเอ๊ะอันนี้เขาเอาเก้าอี้มาให้พี่นั่งใช่ไหมเนี่ย
ให้ผม
ให้ผมนะเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโป๊บโป๊บไม่ไหวบอกตรงนี้นะ
ให้ผมนั่ง ครับผม
เป็นอะไรเป็นอะไรอ่ะเขาให้ถามหน่อยบางคนเป็นห่วงไง
ก็พอดีว่าเส้นเอ็นมันมีปัญหาก็เลย
อื ม
ไปรับรับรักษาผ่าตัด
อ๋อ
ผ่านมาได้เดือนหนึ่งแล้วครับก็ดีขึ้นแล้วฮะ
ดีขึ้นแล้วเนาะดีขึ้นแล้วนะโอเคครับนะฮะเดียน่าล่ะครับนะฮะเป็นไงบ้างครับ
ครับ
เดี๋ยวสบายดีทุกอย่างค่ะ
อ่า แกล้งกูเฉยๆเอางี้ดีกว่าสวัสดีชาวเซ็นทรัลลาดพร้าวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งแล้วกันครับแต่ละท่านครับ
ครับก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับที่วันนี้ได้มา <laughs> วันนี้ได้มาเจอกันอีกครั้งนะครับแฟนๆคลับทุกคนด้วยครับ
ครับ ครับผมอ่าเชิญค่ะ
ค่ะก็สวัสดีเช่นกันนะคะ จริงๆเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เป็นงานอีเวนต์ของเดียที่นี่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดียเป็นคนที่ชอบเดินที่นี่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กเกษตรค่ะมาบ่อยมาก
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่มาในรูปแบบที่มันต่างกันค่ะ เพราะว่าได้แต่งตัวได้แต่งหน้าประมาณนี้
จริงเหรออันนี้ครั้งแรกเลยเหรอลูก
ครั้งแรกที่อีเวนท์ที่นี่ค่ะ แต่ปกติถ้ามาที่นี่ปกติก็คือจะหน้าสดหลังเลิกเรียนมาเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มา โอ้โหอ้าวปรบมือเป็นกำลังใจให้เธอหน่อย
นี่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนะครับนะฮะ The Hipster Day นะครับนะก็เป็นการแบบ hipster hipster เนาะ
ครับ
เอางี้ดีกว่าถามโป๊ปก่อนแล้วกันครับโป๊ปว่าความเป็นฮิปสเตอร์นะครับของโป๊ปเนี่ยในความคิดโป๊ปเอ้ยมันเป็นต้องเป็นยังไงครับโป๊ปครับเออ
อือฮึ ก็น่าจะเป็นอะไรที่อย่างผมเนี่ย เน้นวาดรูป
อ๋อ
เน้นไป อย่างเมื่อก่อนตอนเรียนก็จะถือกระดาน ไปนั่งวาดรูปไปนั่ง
เออว่ะ
ชิลๆอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ เอออันนี้อันนี้อารมณ์ฮิปสเตอร์จริงๆนะเออเออ
ตาม ใช่ตามนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนะฮะเดี๋ยวนี้จะนั่งนั่งอยู่บ้านเฉยๆเหมือนคนบ้า <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่นะคือ
เมื่อ อ่าฮะประมาณนั้น
คือความเป็นฮิปสเตอร์นี่คือคือแบบว่าเขาจะแบบเหมือนกับก็นั่งอยู่บ้านไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหมก็คือแบบนั่งแล้วก็แบบคิดอะไรไปใช่ไหม
อืม คิดอะไรวาดรูปไปในสิ่งที่ตัวเองชอบเป็นแนวเป็นแนวของตัวเองเป็นแนวทางของตัวเองอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นผมก็จะเน้นวาดรูปมากกว่าเมื่อก่อนถ้าคิดถึงฮิปสเตอร์ใช่ครับ
อ๋อ เออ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  เออเออ นี่ไงความเป็นฮิปสเตอร์ ส่วนใหญ่ก็เป็น อืมเป็นวาดภาพนะครับน้องเดียน่าล่ะครับ
วาดภาพ
ของเดีย อาจจะไม่ได้เก่งวาดรูปเหมือนพี่โป๊ปนะคะ แต่ว่าเดียชอบดูรูปสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างหอศิลป์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าว่างๆก็จะไปเดินดูรูปถ่ายที่เขาถ่ายสวยๆอะค่ะ
อ๋อ อ๋อก็หนูหนูก็ไปดูอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆก็ไปกับคุณพ่อ
แล้วแอบแอบเอากลับมาบ้างไหม
ไม่ได้ดิ
เออนี่ไง นี่ไงนี่ไงแอบเอากลับมาบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้แอบค่ะ
อืม
ไม่ได้แอบ
ไปดูแล้วไปหยิบของเขามาหรือเปล่า
ดูเฉยๆค่ะ
อ๋อโอเค
ดูเฉยๆนะเออวันหลังนี่พี่โป๊ปก็ลองวาดให้น้องดูบ้างดิเออเผื่อแบบนั้นนะ ทำไมวะแค่บอกว่าแอบเอาวาดให้น้องดูเฉยๆแค่นั้นเองจะคิดอะไรเออหรือว่าเดี๋ยวพี่วาดให้ดูก็ได้นะครับนะอ้าวแล้วไม่คิดอ่ะ
<laughs> โอ้โห
เอาโหด้วยเว้ย
โดนโหด้วย
โหด้วยอ่ะเอออ่ะความเป็นฮิปสเตอร์ของน้องก็คือแบบว่าไปชอบไปดูงานศิลปะอะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะครับนะอ่ะก็ถือว่าดีมากสลับด้านกันดีกว่าอ่ะเรามาอยู่ด้านนี้โป๊ปมาอยู่ด้านนี้ดีกว่าพี่เป็นห่วงน้องเพราะว่าน้องเพิ่งผ่าตัดนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
เออ <laughs> โอ้ยวันนี้ไม่กล้าแกล้งเลยว่ะ ปกติแกล้งแล้วนะวันนี้ไม่กล้าแกล้งน้องเลยนะครับเอาแฟนคลับโป๊ปขอเสียงดังๆ
อันอัน
อัน
อ่าไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอ โอ้โห พอแล้วมั้งแก ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อตั้งแต่แรกเลยนะคนนี้
ตั้งแต่แรกมานี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
นั่งรอตรงนี้เลยเหรอฮะเขาตอกเวทีอ๋อไล่
นั่งรอฮะรปภไล่ ไล่ออกไปก็ไปยืนรอตรงแถวนั้นนะครับพอตอนเช้ามาวิ่งมามาอยู่ตรงนี้เลยเอออ่ะใครเป็นแฟนคลับของน้องเดียน่าขอเสียงหน่อย
อ่าฮะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เยอะอยู่เยอะอยู่
อุ้ยเห็นแล้วสวยอะหน้าสวยมากเลยอะ สวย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 ขี้เหร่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 
<laughs>
สวยขี้เหร่ขี้เหร่สวยสวยสวยอ่ะเอางี้ดีกว่าเราไหนๆมาแล้วนะครับนะขอถ่ายภาพก่อนภาพหนึ่งได้ไหมทุกคนเลยครับตรงนี้นะครับช่วยกันยกไม้ยกมือนะครับเดี๋ยวเราเอาไปลงไทยรัฐหน้าหนึ่งนะครับนะ
ครับ
เชิญด้านนี้เลยครับมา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 อ่ะ ขอขอให้พี่โป๊ปยืนแบบนี้นะครับนะ